วันนี้จะพามาดูนะครับเป็น Toyota Altis นะครับผม คันนี้นะครับตอนแรกลูกค้าตั้งใจจะมาเปลี่ยนยางกระดูกงูลดเสียงนะครับแต่พอมาแล้วมาเจอว่าเราเนี่ยมียางรีดน้ำด้วยนะครับผมลูกค้าก็เลยจัดยางรีดน้ำไปด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ของเดิมนะครับที่ติดมากับรถลูกค้านะครับผมตัวแรกเดี๋ยวผมจะให้ดูยางรีดน้ำก่อนนะครับผม นี่ยางรีดน้ำนะครับ เห็นไหมครับ ของเดิมเขานะครับผมนี่ขึ้นเป็นคราบอย่างนี้หมดแล้วนะครับผมเห็นไหมครับนี่ แล้วก็สักหลาดด้านในนี้นะครับผมแข็งกระด้างหมดเลยนะครับผมเนี่ยถ้าสักหลาดถ้ามันแข็งกระด้างอย่างนี้นะครับมันจะขูดกระจกตอนกระจกขึ้นลงนะครับกระจกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ย ไอ้สักหลาดตัวนี้มันจะไปขูดกระจกนะครับทำให้กระจกเป็นรอย นะครับผม แล้วมันจะ กันน้ำไม่ค่อยได้นะครับผม กันน้ำที่จะไหลเข้าไปในแผงประตูของเราเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับถ้ามันแข็งกระด้างอย่างเงี้ย ใครนะครับที่ใช้อันติดนะครับลองไปจับดูนะครับว่าเนี่ยเอากระจกลงแล้วลองจับอย่างนี้ดูนะครับว่า ของเดิมเนี่ยของที่อยู่กับรถท่านตอนนี้ที่อยู่กับรถลูกค้าตอนนี้มันแข็งอย่างนี้ไหมนะครับผม เนี่ยถ้ามันแข็งเนี้ยแนะนำให้รีบเปลี่ยนเลยก่อนที่มันจะทำให้กระจกของท่านเป็นรอยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นยางกระดูกงูลดเสียงนะครับผม นี่คือยางกระดูกงูลดเสียงนะครับที่มากับรถคันนี้นะครับผมเห็นไหม พอถูกใช้งานไปเนี่ยมันก็จะยุบแบนหมดเลยนะครับผมไอ้นวมกันเสียงตัวเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมันยุบหมดแล้วนะครับผม มันยุบหมดเลยนะครับผม เสร็จแล้วไอ้โตโยต้าเนี่ยไอ้รถโตโยต้าเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับเวลายางกระดูกงูเสื่อมสภาพนะครับอันนี้ผมว่าคนใช้รถโตโยต้าน่าจะเจอกันบ่อยนะครับผมคือมันจะมีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กที่ข้างประตู นะครับผม วิธีแก้ปัญหานี้นะครับคือเราจะต้องเปลี่ยนยางกระดูกงูของใหม่นะครับให้เป็นแบบนวมหนานะครับเพื่อแก้ปัญหาประตูหลวมนะครับประตูสั่น นะครับผม ยางกระดูกงูที่ผมว่าก็คือตัวนี้นะครับผมเนี่ย ถ้าเกิดมันเกิดเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กที่ประตูเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนยางกระดูกงูตัวนี้นะครับเพื่อแก้ปัญหา นะครับผม เวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเป็นแบบนวมหนานะครับผมย้ำว่าต้องเป็นแบบนวมหนาแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นของเดิมที่มาจากศูนย์หรือจาก บริษัทโตโยต้าเนี่ยตัวนั้นไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับผมเปลี่ยนไปนะครับ ผมการันตีเลยไม่เกิน2เดือนนะครับดังเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าขนาดนวมที่ เล็กเกินไปนะครับผมตัวเนี้ยถูกอัปเกรดมาเพื่อแก้ปัญหา เสียงดังที่ประตูแล้วก็พวกลมกลิ่นเสียงเข้ารถโดยเฉพาะเลยนะครับผม ยางกระดูกงูตัวนี้ นะครับผม ส่วนงานติดตั้งของเรานะครับเราก็ติดตั้ง พยายามเราก็ติดตั้งให้เหมือนเดิมจากโรงงานนะครับผมคือเหมือนเดิมจากโรงงานมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับผมนี่ช่วงโค้งตรงนี้นะครับไม่พับไม่งอนะครับสวยงามเข้ารูปนะครับผม แล้วก็รอยต่อด้านล่างนะครับผมรอยต่อด้านล่างตรงนู้นนะครับผมเราก็ต่อให้เหมือนเดิมจากโรงงานทุกอย่างนะครับผม นี่เหมือนเดิมเป๊ะนะครับผม ตัวนี้นะครับติดตั้งกับเรานะครับเรารับประกันให้ถึง3ปีเต็มนะครับผมมีปัญหานะครับหลุดขาดเปื่อยนะครับผมเอากลับมาเคลมกับเราได้เลยนะครับผมเรารับประกันไว้ให้ถึง3ปีเต็มนะครับส่วนยางรีดน้ำตัวนี้นะครับยางรีดน้ำขอบกระจกตัวนี้นะครับตัวนี้รับประกันไว้ที่6เดือนเต็มนะครับผมนี่ตัวนี้รับประกันที่6เดือนเต็ม มีปัญหาหลุดขาดเปื่อยเด้งนะครับเอามาเคลมได้เลยนะครับไม่ต้องไปที่อื่นนะครับกลับมาที่เรานะครับเราดูแลให้ถึง6เดือนเต็มนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็รีวิวกันประมาณนี้นะครับสำหรับ Toyota Altis นะครับใครใช้ Toyota Altis นะครับอยากจะเปลี่ยนยางรีดน้ำขอบกระจกอยากจะเปลี่ยนยางขอบประตูอยากจะเปลี่ยนยางฝาท้ายนะครับเข้ามาได้เลยนะครับผมมีของสต็อกเลยเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับผม อย่าลืมนะครับมีปัญหาลมเข้ารถกลิ่นเข้ารถเสียงเข้ารถหรือน้ำเข้ารถนะครับร้านคีรียางขอบประตูรถยนต์ที่ชลบุรีเราแก้ปัญหาให้คุณได้ฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ